แค่เปิดเล ก็จอยกับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน โมเมนต์ไหนก็จอยได้ แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเล
ตามที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ว่าเกิดปัญหาน้ำประปาไม่ไหลมีสีขุ่นและไหลเป็นบางเวลามาเป็นเวลานานจึงแจ้งให้การประปาส่วนภูมิภาคจึงแจ้งให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ดำเนินการแก้ไขแล้วแต่ไม่ดีขึ้นแต่อย่างใดประกอบกับสื่อมวลชนได้รายงานข่าวปัญหาดังกล่าวผ่านสื่อแขนงต่างๆทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมว่าไม่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ห้องประชุมมหาธาตุอาคารหนึ่งสารกลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ชลประทานจังหวัดเพชรบูรณ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำประปาไม่ไหลในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยป่าแดงและอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาที่เป็นแหล่งน้ำดิบใช้ผลิตน้ำประปามีปริมาณเพียงพอถึงเดือนสิงหาคมเพียงพอและสามารถสนับสนุนให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้ผลิตน้ำประปาเพื่อให้ประชาชนใช้อุปโภคบริโภคโดยที่ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามแก้ไขปัญหาในทันทีจากนั้นนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาติดตามการผันน้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำมาสู่บึงหนองนารีเพื่อให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ใช้ผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าจากปัญหาน้ำประปาไม่ไหลในพื้นที่รับผิดชอบของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้ทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ไปสำรวจจุดที่ประชาชนขาดแคลนน้ำและให้นำน้ำประปาไปแจกจ่ายกับประชาชนในพื้นที่ทันทีนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบหมายกับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์เพิ่มแรงดันในพื้นที่ที่แรงดันน้ำไปไม่ถึงโดยการติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำสูบขึ้นไปซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังมอบหมายให้กับชลประทานจังหวัดเพชรบูรณ์ผันน้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำห้วยปลาเลาจำนวน ห้าแสน ลูกบาศก์เมตรลงมาสู่บึงหนองนารีเพื่อให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเพชรบูรณ์ใช้ผลิตน้ำประปาตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปให้ประชาชนมั่นใจว่าจะไม่ขาดแคลนน้ำประปาหากพื้นที่ใดได้รับผลกระทบน้ำประปาไม่ไหลสามารถแจ้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแจ้งได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งจะมีรถไปแจกจ่ายน้ำประปาให้กับทุกคนที่ประสบกับปัญหาความเดือดร้อนขอให้ประชาชนมั่นใจว่าจังหวัดเพชรบูรณ์จะไม่ขาดแคลนน้ำเรามีแหล่งน้ำดิบใช้ผลิตน้ำประปาเพียงพอในช่วงหน้าแล้งนี้